สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ พามา unpack ตัว roll bar รุ่นนี้กันนะคะสำหรับตัว roll bar ROCKET ค่ะ ตัวนี้สินค้า pre-order นะคะ ลูกค้าสั่งจองเอาไว้สำหรับใส่ กับรถ Toyota Revo นั่นเองนะคะ roll bar รุ่นนี้ชื่อว่า ROCKET ค่ะ อัปเกรดนะคะ ตัวไฟใหม่ด้วยนะจริงๆ ตรงนี้เราเคยมีไลฟ์แนะนำไปบ้างแล้วนะคะ หล่อๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้ roll bar แขนยาวแบบเน้นในเรื่องของงานดีไซน์นะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบไฟ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยจัดหนักจัดเต็ม ให้มาทั้งตัวไฟถอย ไฟเบรก และไฟเลี้ยวด้วยคุณพี่ก็เป็นกิมมิคเก๋ๆนะคะเผื่อว่าใครอยากจะได้งาน roll bar ที่สวยๆสักตัวนะคะไหนๆเจาะกระบะและขอแบบ เท่ๆไปเลยนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีลวดลายดีไซน์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้นิดนึงคุณพี่ใส่ ตัว ลายมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลายฉลุ กำลังดีนะคะแล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์ OUTLANDER แบบนี้มาด้วย จะมีตำแหน่งที่เจาะยึดที่ตัวรถนะคะ ข้างละ 2 จุดด้วยกัน แล้วรุ่นนี้เขาก็คือตัวแป้นสำหรับยึดกับตัวขอบกระบะ เขาจะ ทำเป็นมุมแบบนี้มาให้ด้วย มันก็จะได้รับกับตัวขอบกระบะกำลังดีนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยเสมอเก๋งโดยปกติ roll bar อาจจะเลยหัวเก๋งไปนิดเดียวนะคะ เผื่อไว้สำหรับงานพาดได้หรือว่าสวยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้ารถลูกค้าตัวเดิมเนี่ยมีไฟเบรกอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขาจัดระบบไฟมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถอยเบรกหรี่เลี้ยวเนาะ ให้เต็มจะเต็มนะคะ ก็ใช้งานได้จริงๆในเรื่องของระบบไฟเราก็เก็บสายเดินสายให้เหมือนเดิมนะคะโดยปกติโรงงานเขาอาจจะไม่ได้ให้ชุดสายไฟมาเพียงพอเนาะถ้ามาหน้าร้านหรือว่าลูกค้าที่สั่งผ่านร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ระบบไฟเราทำให้เนาะลูกค้าก็คือสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย เราต่อไฟให้เบื้องต้นไปก่อนนะคะ เพิ่มชุดสายไฟแล้วก็ร้อยกระดูกงัวให้เนาะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาซื้อสายไฟเพิ่มนะคะ ให้ดูชิ้นงานแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนื้องานจะเป็น สีดำด้านเป็น powder coat นะคะ กึ่งเงาไม่ดำด้านสนิทก็จะเป็นดำด้านกึ่งเงาเนาะ แล้วก็ สำหรับตัวชิ้นงานจะเป็นเหล็ก 100% นะคะ แล้วก็เป็นงานเชื่อมติด 100% ตัวนี้ไม่ใช่งานประกอบ เพราะฉะนั้นแข็งแรงนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนที่อยากจะได้ roll bar เหล็กดำ อันนี้ก็สำหรับ Toyota Revo นะคะ ความยาวเนี่ยไซส์มาตรฐานนะคุณพี่ก็จะใส่ได้ทั้งตัวรถแคปรถ4ประตูยกเว้นช่วงยาวเพราะความกว้างมันจะได้แค่ตัวแคปกับ4ประตูเท่านั้นนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากจะได้สามารถสั่งได้ค่ะสินค้า pre-order อยู่แล้วเนอะตัวนี้ แล้วก็เป็นงานออกแบบตรงรุ่นนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเผื่อนิดนึงโดยปกติ ถ้าโรงงานมีของเลยก็พร้อมส่งใน 2-3 วันทำการขึ้นอยู่กับรอบส่งนะคะ แต่กรณีถ้าเกิดจังหวะไม่มีนะคะ เป็นงานผลิตขึ้นชิ้นใหม่ก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้น 5-7 วัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับออเดอร์โรงงานด้วย แต่ว่าเบื้องต้นลูกค้าทักมาสอบถามตาม contact ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ ชิ้นงานก็คือออกแบบมาตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วมันจะสูงเกินไปเตี้ยเกินไปเนาะ ก็จะรับกันกับตัวรถกำลังดีค่ะ พอดี ลืมเอารูปมาลง นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นตัวอย่างที่ติดตั้งแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้ถ่ายรูปวันที่ติดตั้งนะคะ ก็จะมาอัพให้พี่ๆชมเนาะจะได้เห็นชิ้นงานแบบใกล้ๆด้วยนะคะ รู้สึกว่าตรงลายตรงนี้เขาจะทำใหม่ด้วยนะคุณพี่ ถ้าเป็นตัวโฉมเก่าลายจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ที่เคยมีติดตั้งไปเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลูกค้าชอบแบบไหนจัดได้เลยนะคะ หรือว่าดูเป็นแบรนด์นี้แต่ชอบเป็นรุ่นคลาสสิกเรียบๆธรรมดามากกว่านะคะ ก็ลองทักมาสอบถามได้เพราะว่าแบรนด์ OUTLANDER จริงๆ ก็มีตัว roll bar ให้เลือกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคุณพี่อยากดูแบบไหนจัดแบบไหนก็ทักมาได้เลย